สวัสดีค่ะ มี FC คนหนึ่งขอแอดมานะคะว่า ให้แอดไลฟ์คลิปสูตรนี้ให้ดูนะคะ สูตรนี้ลงแบบนี้ให้ดูนะคะ FC ขอมานะคะแอดก็เลยเลิกงานแล้วแอดก็เลยรีบมาลงคลิปนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะที่ออกนี่เป็นงวดที่ 8 นะคะ ที่ผลที่ออกนะคะ บางงวดก็มาบนล่างนะคะ บางงวดก็มาแต่บนนะคะ หวยลาวพัฒนาค่ะ สูตรหวยลาวพัฒนานะคะ งวดที่ 8 แอดขอเน้นเน้นบนนะคะ งวดนี้วันที่ 15 เดือน งวดวันที่ 15 15 เดือน 12 64 แอดฟันรูดนะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด4นะคะ แอดเน้นเน้นวิ่งรูด4นะคะ มี 9 คู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ เป็นงวดที่ 8 นะคะ มารอดูผลกันค่ะว่าวันที่ 15หวยลาวพัฒนาเราเนี่ย ของแอดเนี่ย จะเข้าเลขวิ่ง เลขรูด 4 ของแอดไหมนะคะ แอดฟันรูด 4 นะคะ นะคะ 44 49 46 34 39 36 74 79 76 ค่ะ ที่แอดลงให้นะคะ มารอผลกันเลยค่ะ นี่นะคะ งวดที่ 8 นะคะ ว่าจะผ่านไปได้ไหมนะคะ งวดที่ 13 วันที่ 13 แอดฟันรูด 2 นะคะ ก็มาฟันรูดผ่านนะคะ แล้วแอดก็เน้นเน้น 27 ให้ มันก็ออกไป 278 นะคะ 92 ล่างนะคะ เข้าแต่ตัวฟัน 2 นะคะ ตัวที่แอดเน้นเน้นแอดเสียดายมากเลยค่ะแอดเสียดายค่ะ มันไปอยู่หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ถ้ามาอยู่หลักสิบหลักหน่วย ได้ฮากันเลยค่ะ ได้เฮกันแล้วค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 SP ให้ 99 SP พารวยให้แอดด้วยนะคะ ช่อง YouTube 99 SP พารวยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปค่ะ นี่นะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ